สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิงหาคมหกแปดจ่ายอะไรบ้างผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อยใช้สิทธิ์ผ่านบัตร ประจำตัวใบเดียว รูดบัตรได้แล้ว ซื้อสินค้าในครัวเรือนสิ่งของจำเป็นรัฐจ่ายตรงวงเงินสิทธิรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ได้เงินสดหรือไม่เช็คเลยพร้อม แจ้งข่าวดีเงินคนพิการมีเบี้ย เพิ่มความพิการรวมเป็น หนึ่งพัน บาทใครได้บ้าง กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังอัปเดต สวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด จ่ายอะไรได้บ้างนางสาวทิวาพร ผาสุข รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษก กรมบัญชีกลาง เปิดเผยโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่าน บัตรประจำตัวประชาชน แบบสมาร์ทการ์ดซึ่งในเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด จะได้รับสิทธิ์ดังนี้ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง วงเงิน ส่วนลด ซื้อก๊าซ หุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคน ต่อ สาม เดือน กรกฎาคม กันยา หกแปด สาม วงเงินเดินทางผ่านระบบสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วย ขสมก.รถไฟ ขสมก.บขส.รถไฟ และโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ สำหรับผู้มีสิทธิ์เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ของผู้ที่มีสิทธิ์หรือ บัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้มอบอำนาจ ที่ได้รับ เบี้ยยังชีพ หรือเบี้ยคนพิการ แปดร้อย บาท ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ